Hi สวัสดีค่ะ แอดมินมนจากสาขาเซ็นทรัลเวสเกตเองนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนาฬิกา Venu ทู เอส กันค่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับสาว healthy สายออกกำลังกาย หรือว่าสาวออฟฟิศสายสุขภาพก็สามารถใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมีดียังไง แล้วเหมาะถูกใจสาวๆกันหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากดีไซน์กันก่อนนะคะ เพราะความสวยงามเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิงแล้วค่ะ ดีไซน์จะเป็นหน้าปัดทรงกลมขอบตัวเรือนเป็นสแตนเลสสีเงินเงาวาว วัสดุหน้าจอก็จะเป็นวัสดุกันรอยค่ะ เวลาเราไปเที่ยวก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นรอยเลยนะคะ ขนาดตัวเรือน สี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ ส่วนสายจะมีขนาดที่ สิบแปด มิลลิเมตร ก็เป็นขนาดที่พอดีกับข้อมือผู้หญิง ไม่ใหญ่และเล็กจนเกินไป และมีน้ำหนักที่เบาสวมใส่ได้ตลอดทั้งวันค่ะสำหรับสาวๆสายแฟชั่นที่ต้องการเปลี่ยนสายเป็นสีต่างๆนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆ เพราะตัว Venu ทู เอส ใช้สายแบบ Quick Release แค่ปลดสลักก็เปลี่ยนได้แล้วค่ะ และ Venu ทู เอส นะคะ จะมีสีให้เลือกทั้งหมดสี่สี จะเป็นสีขาว สีครีม สีเทาอ่อนค่ะ เฉดสีจะอ่อนๆสำหรับผู้หญิง และมีสีแกรไฟต์ที่เป็นสีโทนเข้มค่ะสำหรับสาวๆที่กังวลในเรื่องของความยากในการควบคุมและการใช้งานนะคะ ตัว Venu ทู เอส มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน เป็นหน้าจอสี AMOLED สวยสดใสค่ะ เก็บรายละเอียดภาพหรือตัวอักษรได้คมชัด ปัดดูข้อมูลได้อย่างลื่นไหล พร้อมกับปุ่มกดใช้งานอีกสองปุ่ม ใช้งานได้ง่ายๆอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงเรื่องการใช้งานนะคะ ตัว Venu ทู เอส เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันรองรับการใช้งานได้หลากหลายไลฟ์สไตล์ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากฟังก์ชันสุขภาพกันก่อนนะคะ ตัวเซ็นเซอร์จะเป็นรูปแบบใหม่เป็น Optical เอช อาร์ วัดออกซิเจนในเลือดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งมีความแม่นยำมากกว่ารุ่นเดิม เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันแบบสุดๆค่ะสำหรับสาวๆที่ไม่เน้นออกกำลังกายนะคะ แต่ต้องการวัดค่าสุขภาพก็สามารถใช้งานได้ค่ะ เพราะตัว Venu ทู เอส เนี่ยมีฟังก์ชันวัดค่าสุขภาพแบบครบถ้วนเลยค่ะ ทั้ง Body Battery ที่บอกพลังงานของร่างกายในแต่ละวัน Fitness Age ติดตามผลสุขภาพเพื่อคำนวณอายุสุขภาพ หรือการติดตามการนอนหลับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่าค่ะ ไฮไลท์อีกอย่างคือฟังก์ชัน Health Snapshot โหมดเฉพาะสำหรับการตรวจวัดข้อมูลสุขภาพในช่วงเวลา สอง นาทีค่ะ เพื่อหาค่าเฉลี่ยอัตราการเต้นของหัวใจ ออกซิเจนในเลือด การหายใจ และระดับความเครียด เป็นการวัดผลที่แม่นยำมากกว่าการวัดแบบเรียลไทม์ค่ะ และฟังก์ชันสำหรับผู้หญิงนะคะ รุ่นนี้ก็มีมาให้โดยเฉพาะเลยค่ะ ทั้งฟังก์ชันการติดตามรอบเดือน ช่วยดูรอบเดือนถัดไปได้ล่วงหน้าและเช็คความผิดปกติของรอบเดือน และฟังก์ชันการติดตามการตั้งครรภ์โดยนาฬิกาจะแสดงอัปเดตข้อมูลรายสัปดาห์ ให้ข้อมูลด้านสุขภาพและโภชนาการ รวมถึงใช้บันทึกอาการทางอารมณ์ การอ่านระดับกลูโคสในเลือด และการขยับตัวของทารกได้อีกด้วยค่ะ มาต่อในเรื่องของฟังก์ชันการออกกำลังกายนะคะสำหรับใครที่ต้องการฟิตหุ่นให้สวยเป๊ะ Venu ทู เอส นะคะจะมีโหมด Animate on Screen Workout จะแสดงภาพแอนิเมชันแนะนำท่าออกกำลังกายที่ถูกต้องกว่า เจ็ดสิบห้า แบบ เหมือนมีโค้ชที่คอยแนะนำเวลาเราออกกำลังกายเองค่ะ และในโหมด Advanced Strength Training จะแสดงภาพกราฟิกที่จะระบุจุดของกล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานในแต่ละท่า เพื่อช่วยให้ออกกำลังกายได้ตรงจุดที่ต้องการและวางแผนการออกกำลังกายได้อย่างละเอียดมากขึ้นค่ะ แต่ละฟังก์ชันต้องบอกเลยนะคะว่า Venu ทู เอส เขาออกแบบมาให้สาวๆได้ดูแลสุขภาพได้อย่างเต็มที่ค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันด้านไลฟ์สไตล์นะคะ Venu ทู เอส เนี่ยเมื่อเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้ว ก็สามารถแจ้งเตือนและตอบกลับข้อความแอปโซเชียลต่างๆ ทั้ง ไลน์ Facebook อีเมล และยังสามารถรับสายโทรเข้าเมื่อเชื่อมต่อหูฟัง หรือปฏิเสธสายแล้วตอบกลับด้วยข้อความด่วนได้อีกด้วย เรียกได้ว่าสาวๆสายโซเชียลเนี่ยถูกใจแน่นอน เห็นว่าเรือนเล็กแบบนี้ แต่ก็ยังสามารถเก็บเพลงในตัวนาฬิกาและดาวน์โหลดเพลงจาก JOOX หรือ Spotify ได้สูงสุด หกร้อยห้าสิบ เพลง เหมาะกับสาวๆที่ชอบออกกำลังกายและฟังเพลง แต่ไม่อยากพกมือถือไปด้วย เพราะสามารถฟังผ่านตัวนาฬิกาได้เลยเพียงเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธค่ะ Venu ทู เอส นะคะ จะเหมาะกับการแต่งตัวทุกไลฟ์สไตล์ สามารถใส่เข้าได้กับทุกลุค ทั้งแนวเรียบหรู ลุคสบายๆชิลๆ หรือแม้กระทั่ง street look อีกทั้งยังเข้ากับชุดออกกำลังกายของสาวๆสาย healthy ได้อีกด้วยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิว Garmin Venu ทู เอส นาฬิกาเรือนเล็กแต่มีฟังก์ชันรอบด้านค่ะ เห็นแล้วเนี่ยก็อยากจะมีติดข้อมือไว้สักเรือนเลยสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถช็อปออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส เอ็ม แอคทีฟ ดอท คอม ค่ะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามกับแอดมินโดยตรงได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอส เอ็ม แอคทีฟ ค่ะ หรือถ้าใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลกับมนโดยตรงนะคะ มาเจอมนได้ที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ เปิดให้บริการทุกวันเลย สุดท้ายนี้เนี่ยมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะมารีวิวกันค่ะ บ๊ายบาย